คราวนี้มาดูกันเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล มันคืออะไร ที่ บางองค์กรนะผมชอบนะ ก็เอ่ยชื่อกันแล้วกันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เขาบอกว่าข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย คือข้อเท็จจริง คือสารสนเทศคือเรื่องราว ใดๆก็แล้วแต่ ที่เกี่ยวข้อง ที่สามารถ ที่มันเกี่ยวกับตัวบุคคล ที่มันเกี่ยวกับตัวบุคคล ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมมันทำให้สามารถระบุตัวคนคนหนึ่งขึ้นมาได้ แต่คนคนนี้ต้องไม่ใช่คนตาย และไม่ใช่นิติบุคคล นะครับต้องเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยพูดง่ายๆต้องเป็นบุคคลธรรมดา นะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลมันจึงเยอะมาก ข้อมูลส่วนบุคคลมันจึงเยอะมาก เชื้อชาติเผ่าพันธุ์ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์หมู่โลหิตหรือกรุ๊ปเลือดบัตรประชาชนพฤติกรรมทางเพศถ้ารู้มันเจาะจงลงไปที่คนได้แม้แต่รอยสัก ถ้าในองค์กรของเรา สักแบบนี้เรารู้เลยว่าเป็นของใครเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่ระบุ ตัวบุคคลได้เช่นเดียวกันนะครับข้อมูลชีวภาพข้อมูลการสแกนม่านตาข้อมูลการสแกนลายนิ้วมือ นะครับข้อมูลการสแกนม่านตาข้อมูลการสแกนลายนิ้วมืออย่างเงี้ย ข้อมูลฟิล์มเอ็กซเรย์ก็เป็นข้อมูล ที่ ระบุตัวตนคนได้ต่อให้ทำโค้ดโน่นนี่นั่นไว้ถ้าไปประกอบกับ record อะไรบางอย่างของโรงพยาบาลมันก็ระบุตัวตนคนได้อยู่ดีนะครับข้อมูลพันธุกรรมศาสนาที่นับถือความคิดเห็นทางการเมืองอย่างเงี้ยนะครับประวัติการถูกลงโทษทางวินัยประวัติอาชญากรรมที่มีอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างเงี้ย ก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั้งนั้น สำคัญเลยไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมเนี่ยมันทำให้ระบุตัวตน ของคนได้ ของบุคคลธรรมดาในได้มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลทั้งหมด ส่วนที่สำคัญคือตรงนี้นะฮะ ท่านต้องรู้ให้ได้ว่าตกลงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพนักงาน สมมติท่านเป็น HR หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงาน ท่านต้องรู้ว่า อะไรบ้างเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงาน นะครับอะไรบ้างเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้า อะไรบ้างเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของคู่ค้า vendor supplier ของท่าน อะไรบ้างที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลของผู้สมัครงาน อะไรบ้างที่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ค้ำประกัน นะครับ คนต่างๆที่เป็นที่เกี่ยวข้องกับเรา เราต้องพยายามรู้ให้ได้จริงอยู่เราคงไม่รู้ทั้งหมดหรอกนะโหมันเยอะมากเลยยกตัวอย่างนะ ข้อมูลคู่สมรส ของพนักงานคนหนึ่งก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงาน ข้อมูลเกี่ยวกับบิดามารดาถ้าสลัก ลงไปเป็นผู้รับประโยชน์ จากกรมธรรม์ประกันภัยประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุของพนักงาน ข้อมูลเกี่ยวกับบิดามารดาของพนักงานคนนั้น ต่อให้เป็นคนอื่นเลยนะก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลของพนักงานคนนั้น นะครับโอ้มันเยอะมากเลยนะ เรซูเม่ใบสมัครงานเอกสารประกอบการสมัครงาน วันเดือนปีเกิดความสนใจความคิดเห็นทางการเมืองข้อมูลโซเชียลมีเดียวุฒิการศึกษาระดับการศึกษา บัตรประกันสังคม บัญชีรายชื่อ ของตัวเองนะครับที่อยู่ใน ระเบียนของการประกันสังคมที่บริษัทจัดเก็บไว้อะนะครับก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคลของท่านทั้งนั้นเลย เมื่อพูดถึงข้อมูลส่วนบุคคล นะครับมันก็ต้องไปดูกฎหมาย PDPA ต่อไปว่าตกลงเขาพูดเรื่องของอะไรบ้าง โดยหลักการนะ เขาพูดว่าอย่างนี้ครับ เขาพูดว่า ถ้าต้องเก็บ ถ้าต้องใช้ ถ้าต้องเปิดเผยเก็บนี่หมายถึงรวบรวมเนี่ยนะ ถ้าต้องใช้ถ้าต้องเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ของพนักงานคู่ค้าลูกค้าของใครก็แล้วแต่ ต้องได้รับความยินยอม นอกเสียจากว่า มีเหตุอ้างอิงหรือเหตุยกเว้นตามกฎหมายให้ทำได้ นะครับ อ้าวแปลว่า โดยพื้นฐานแล้ว เราจะไม่ใช้วิธีการจัดการกับข้อมูลส่วนบุคคล ของใครก็แล้วแต่ที่เราเกี่ยวข้องโดยการขอความยินยอมอย่างเดียว เราอาจจะขอความยินยอมก็ได้หรืออาจจะทำอื่นๆ วิธีการอื่นๆตามที่กฎหมายกำหนดก็ได้แต่ต้องทำอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายเท่านั้นไม่งั้น ก็ทำผิดกฎหมาย นะครับไม่งั้นก็ทำผิดกฎหมายคือเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย คือผิดกฎหมาย นะครับมันก็มีความผิดสิคราวนี้ส่วนจะผิดมากผิดน้อยก็อยู่ที่ลักษณะของข้อมูลนะครับข้อมูลมันจะเยอะมาก แต่ข้อมูลบางอย่าง ถ้าคนรู้แล้วมันอาจจะเกิดอคติหรือความลำเอียง มันมีลักษณะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวของบุคคลคนนั้นโดยแท้ หรือข้อมูลบางลักษณะที่อาจจะไม่เกิดความลำเอียง คือคนรู้อาจจะไม่เกิดความลำเอียงแต่มันมีโอกาสที่จะทำให้เอาข้อมูลแบบนี้เช่นพวก biometric data ที่ในภาษากฎหมายเรียกว่าข้อมูลชีวภาพเนี่ยนะฮะ เอาไปใช้ ในทางที่ไม่ชอบแล้วส่งผลกระทบกับตัวคนที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลได้อย่างเงี้ย นะครับเขาก็ protect มันเป็นพิเศษ เช่นข้อมูลน้ำหนักส่วนสูง ที่อยู่ใน ข้อมูลสุขภาพอยู่ใน record รายงาน ผลการตรวจของแพทย์เวลาที่เราไปหาหมอมันก็จะมีระเบียนถูกต้องไหมฮะมันก็จะมีแฟ้ม นะครับนั่นแหละคือข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นข้อมูลสุขภาพและมันเป็นข้อมูลที่ ได้รับการคุ้มครองเป็นพิเศษโดยกฎหมาย นะครับต่อให้มันเป็นกระดาษแผ่นเดียว ต่อให้มันเป็นกระดาษแผ่นเดียวเลยนะ เช่นฟิล์มเอ็กซเรย์ ต่อให้มันเป็นกระดาษแผ่นเดียวเลยนะครับมันก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคล นะครับมันก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคล ถ้ามันเอาไปประกอบเกี่ยวกับเรื่องการวินิจฉัยมันก็เป็นข้อมูลสุขภาพของเราโหมันมีเยอะมากเลยนะครับมันมีเยอะมากเลยข้อมูลที่ว่าเนี่ยนะครับ ดังนั้น นะครับดังนั้นเนี่ย เราก็จะแยก ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับออกเป็น2แบบ ตามกฎหมายเลยนะครับ ก็จะแยกข้อมูลส่วนบุคคลออกเป็น2แบบ ข้อมูลส่วนบุคคลแบบแรก เราเรียกว่า general data เรียกย่อๆไอ้ข้อมูลส่วนบุคคลในภาษาอังกฤษใช้คำว่า personal data แต่แบบแรกคือแบบ general นะครับคือมันระบุตัวตนได้แหละไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม นะครับแต่มันไม่ใช่ข้อมูลอ่อนไหว แบบที่2คือข้อมูลอ่อนไหวเราเรียก sensitive data เรียกมันเต็มๆคือ sensitive personal data หรือ SPD ข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวคือข้อมูล ที่ เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด นะครับ12อย่างนี้ จริงๆต้องเรียกว่า11บวก1นะครับเนี่ย เป็นข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวเนี่ยเป็น11บวก1ไอ้บวก1นี่ไม่รู้ คือ ข้อมูลอื่นใดที่กระทบต่อเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งทาง regulator เขาจะบอกกับเราอีกครั้งหนึ่งต่อไปในอนาคตเช่นตอนนี้ มันยังไม่มีระบุว่าตกลงแล้วประวัติ การถูกลงโทษทางวินัยของพนักงานหรือข้อมูลเงินเดือนค่าจ้างของพนักงาน เป็นข้อมูลอ่อนไหวแต่สังเกตดูนะ สมมติเรารู้ข้อมูลค่าจ้างเงินเดือนของพนักงานคนอื่นๆเนี่ยเราอ่อนไหวทุกที นะครับแต่กฎหมายไม่ได้บอกนะ เรารู้ว่าเพื่อนพนักงานคนหนึ่งของเรานะครับสมมตินะ เรารู้ว่าเพื่อนพนักงานคนหนึ่งของเราซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับเราเลยนะถูกสั่งลงโทษทางวินัยเพราะลักทรัพย์ของบริษัท แต่บริษัทไม่ได้แจ้งความนะแค่ถูกสั่งลงโทษทางวินัย นะครับเราจะรู้สึกอ่อนไหวเนาะ บริษัทเราไม่ได้ไปแจ้งความนะยังไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดียังไม่ได้เกิดการบันทึกประวัติอาชญากรรมเลยนะ แต่ตั้งกรรมการสอบสวนแล้วก็คณะกรรมการสอบสวนก็บอกว่ามีมูล นะครับมันน่าจะมีการลักทรัพย์ของบริษัทไปใช้ประโยชน์เป็นการส่วนตัวจริงๆ พอเรารู้ปุ๊บ เราชักจะอ่อนไหวแล้วคือจะเกิดอคติหรือเกิดมุมมองอะไรบางอย่าง นะครับโดยเฉพาะในทางลบ เพื่อนพนักงานคนนั้นยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ แต่ไอ้ประวัติการถูกลงโทษทางวินัยเนี่ยมันไม่มี1ใน11เรื่องเนี่ย ไอ้เรื่องที่12มันก็บอกว่าไอ้ข้อมูลอื่นใดที่จะประกาศต่อไปในอนาคต เมื่อมันไม่มีมันก็ไม่ใช่ sensitive data ถามว่า sensitive data หรือว่าข้อมูลอ่อนไหว กับข้อมูลทั่วไปต่างกันตรงไหน นะครับคำตอบคือกฎหมาย กำหนด สิ่งที่ต้องปฏิบัติแตกต่างกันไปบ้างกฎหมายกำหนดสิ่งที่ต้องปฏิบัติแตกต่างกันไปบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นข้อมูลทั่วไป เกิดการรั่วไหล ก่อให้เกิดความเสียหาย ไม่มีโทษ ถึงระดับหนักๆที่จะต้องไปจำคุกแต่ถ้าข้อมูลอ่อนไหว รั่วไหลออกไป นะครับรั่วไหลออกไป ในทางที่ไม่ชอบคือผิดกฎหมายอะ รั่วไหลออกไปในทางที่มันผิดกฎหมาย หรือท่านไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมาย ทำให้ข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวถูกแฮ็กออกไปยกตัวอย่างอย่างเงี้ย หรือท่านส่งต่อข้อมูลส่วนบุคคลจากองค์กรไปให้บริษัทที่เป็นสำนักงานใหญ่ที่อยู่ต่างประเทศ โดยไม่ได้ความยินยอมหรือไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อาจถูกโทษจำคุกทางอาญาได้ นะครับในขณะที่ข้อมูลทั่วๆไปเนี่ยจะไม่มีเรื่องลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นโทษปรับทางปกครอง ก็จะเป็นการฟ้องร้องกันทางแพ่ง นะครับ นี่คือตัวอย่าง นะครับของความแตกต่างกันและมันต้องอาศัยฐานการปฏิบัติที่แตกต่างกัน มันอาศัยฐานการปฏิบัติที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติถ้า ย้อนกลับไปที่ สมมติวันนี้เป็นวันที่2มิถุนายน นะครับแล้วปรากฏว่า ธนาคาร จะขอเก็บข้อมูลส่วนบุคคล ในตอนที่สมัครบัตรสินเชื่อ สมัครบัตรเครดิตแล้วก็แล้วกันนะคราวนี้ นะครับแล้ว เขาก็จะไม่เก็บ ข้อมูลศาสนาที่นับถือเขาก็ขอให้เราลบ นะครับขอให้เราลบทิ้งหรือเขาลบต่อหน้าเราเลยนะครับแปลว่าจะไม่มีการ store จะไม่มีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคล ที่เป็นศาสนาที่นับถือต่อไปเขาก็ลบเฉพาะข้อมูลตรงส่วนนั้นออกไป นะครับคราวนี้ ก็กลับมาตรงที่ว่า แล้ว เขาจะต้องขอความยินยอมเราไหม มันก็ย้อนกลับไปดูแล้วล่ะว่าอ๋อ เมื่อข้อมูลที่เขาเก็บมันไม่ได้อยู่เป็นข้อมูลอ่อนไหว เมื่อข้อมูลที่เขาเก็บอ่ะ มันไม่ใช่เป็นข้อมูลอ่อนไหวมันก็จะกลายเป็นข้อมูลทั่วไปเราก็จะไปเปิดกฎหมายดูแล้วมันก็จะบอกไว้ในมาตรา24เมื่อมันไม่ใช่ข้อมูลอ่อนไหวเราก็สามารถหาเหตุอ้างอิงตามกฎหมายอื่นฟังกันนี้ไว้ก่อนนะครับ เหตุอ้างอิงตามกฎหมายเนี่ยมันจะมีคำเรียกของมันเฉพาะ แต่ว่าในหลายๆองค์กรก็เรียกชื่อต่างกันแต่มันเรียกว่า lawful basis นะครับฐานทางกฎหมาย ให้เข้าใจง่ายๆก็คือเหตุอ้างอิงตามกฎหมาย ที่สามารถยกมาอ้างได้โดยที่ไม่ต้องไปขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลถ้าไม่มีเหตุอ้างอิงตามกฎหมายแบบนี้ ต้องกลับไปขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล ถ้ามันไม่ใช่11อย่างนี้ และมันไม่ใช่อย่างที่12ที่จะประกาศในอนาคตต่อไป นะครับยกตัวอย่างเช่นข้อมูลเงินเดือนข้อมูลผลการประเมินพนักงานต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็ยังไม่ใช่ sensitive data นะครับมันก็กลายเป็นแบบแรกคือ เป็น general data นะครับหรือเป็นข้อมูลทั่วไป นะครับดังนั้น จะดูยังไงว่ามันตัด อะไรเป็น general data อะไรเป็น sensitive data ตอบง่ายนิดเดียวครับ อันไหนที่ไม่เป็น sensitive data และมันยังเป็นข้อมูลส่วนบุคคลอยู่นะครับอันนั้นเป็น general data ถ้ามันไม่เป็น sensitive data และมันยังเป็นข้อมูลส่วนบุคคลอยู่นะอันนั้นก็เป็น general data ทั้งหมด นะครับเอาแบบนี้ก็แล้วกัน อย่างไรก็ตามแต่ คงต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับ คือการที่พนักงานเนี่ยหลายๆองค์กรเลยเนี่ยไม่ได้หมายถึงองค์กรของท่านหรอกเนาะ แต่เจอหลายๆองค์กรเลยชอบเอาข้อมูลเงินเดือนข้อมูลโบนัส ของตัวเองมาแชร์ให้คนอื่นเนี่ยนะครับจริงอยู่เนาะ จริงอยู่ ถ้าดูตามกฎหมายเนี่ยข้อมูลเงินเดือนข้อมูลโบนัสเนี่ย มันจะไม่ใช่ sensitive data นะครับแต่ มันก็ อย่าลืมนะว่ามันก็เป็นการผิดวินัยของบริษัทนะ คือบางทีมันก็ดูเหมือนสนุกเนาะ แต่ว่าถ้ามันผิดวินัยเนี่ยก็แปลว่าท่านก็ต้องพร้อมรับกับโทษทางวินัยที่เกิดขึ้นนะแต่เอาล่ะ บริษัทจะลงโทษทางวินัยกับท่านหรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งธรรมดาแล้วนะต้องบอกว่า บริษัทนะเขาก็ไม่อยากลงโทษหรอกครับเพราะว่า บางทีก็พนักงานก็คิดน้อยไปหน่อย บางทีก็พนักงานก็รู้เท่าไม่ถึงการก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน นะครับแต่สิ่งที่ระมัดระวังเนาะก็คือ <coughs> ถ้าเป็นข้อมูลเงินเดือนของท่านก็แล้วไป แต่ถ้าเป็นข้อมูลเงินเดือนของคนอื่นข้อมูลโบนัสคนอื่นมันก็เป็นข้อมูลส่วนบุคคล ว่าท่านเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลคนอื่นท่านเอาฐานอะไรมาอ้างอิงตามกฎหมาย ถ้ากฎหมายนี้บังคับใช้นะครับ ก็คงต้องระมัดระวังสักนิดนึงเนาะ คือ ผมเคยพูดเล่นๆนะกับหลายๆองค์กรจะบอกว่า เงินเดือนใคร เยอะไม่สำคัญแต่อย่าเยอะกว่าเรา <laughs> นะครับแปลว่าเราอยากรู้เงินเดือนชาวบ้านเขา เราอยากรู้เงินเดือนชาวบ้านเขาแต่ท่านก็ต้องคุยกันสักนิดนึงว่า เราไม่มีหน้าที่ที่ต้องไปรู้เงินเดือนชาวบ้านเขาเนาะ คือถ้าท่านคิดว่าเงินเดือนของท่านมันไม่โอเคอย่างเงี้ย ท่านคุยกับผู้บริหารได้แต่ต้องถามว่าท่านมีอะไรแลก เรามีอะไรแลกกับผู้บริหารเขาไหมล่ะ เรามี งานเราโอเคไหม ความสามารถเราโอเคไหมศักยภาพหรือ potential ของเราที่จะเติบโตในอนาคตฝากผีฝากไข้เราทำโปรเจกต์โน่นนี่นั่นที่มันสำคัญไหม ผมเชื่อว่าทุกองค์กรให้ความสำคัญกับ พนักงานแหละครับแล้วตราบที่เรายังอยู่กับองค์กรเนี่ยก็แปลว่าเรา enjoy กับองค์กรนี้แล้วล่ะ นะครับเพราะ ก็ไม่มีองค์กรไหนบอกว่าคุณต้องอยู่กับเราตลอดไปนี่ถูกต้องไหมมันอยู่ที่เราจะตัดสินใจ your choice นะครับเราจะตัดสินใจอย่างไรแต่ว่า เรามาระวังกันสักนิดนึงนะครับคือถ้ามีการแบบเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลกันต่อไปแล้วกฎหมายนี้บังคับใช้แล้วเนี่ย จะมีประเด็นนะ คือตอนนี้มันไม่มีกฎหมาย แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่เป็นการละเมิดนะ ไม่ใช่เป็นการละเมิดนะ แต่ถ้ามันมีกฎหมายบังคับกฎหมาย PDPA บังคับใช้เนี่ยชัดเจนเลยนะ เราเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของตัวเราต่อคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าคนอื่นไปเปิดเผยต่อไปหรือเราเอาข้อมูลส่วนบุคคลของคนอื่นมาเปิดเผยโดยไม่ได้รับความยินยอม ไม่มีฐานอ้างอิงตามกฎหมายได้นี่ผิดกฎหมายเต็มเปานะ อันนั้นนายจ้างก็ไม่เกี่ยวแล้วท่านต้องรับผิดเป็นการส่วนตัวไป นะครับก็อันนี้เป็นเคสของบางองค์กรเนาะที่เอามาเล่าให้ฟังว่ามันก็ต้องระมัดระวังเรื่องแบบนี้สักนิดนึงนะครับ